สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวมีของดีมาแนะนำด้วยแหละ คือนิสิตเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มในดวงใจของเหมียวเลย ต้องบอกเลยว่าเขาดีจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว เรื่องฝ้า เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำ และจะบอกกันนะคะว่าเรื่องริ้วรอยก็เอาอยู่ทุกปัญหาค่ะ ตั้งแต่รู้จักนิสิตเซรั่มมานะคะ ต้องบอกเลยว่า คลินิกนี้ไม่ต้องเข้าเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆ นี่เดี๋ยวเหมียวจะทาให้ดูนะคะ ว่าเขาดีขนาดไหน ดีคือแบบกลิ่นกลิ่นดีมากๆเลยนะคะ หอมอ่ะ เนี่ยคือแบบว่าทาแค่แบบเช้ากลางวันทาแค่เช้ากับเย็นก็พอกลางวันไม่ต้องทาก็ได้เนาะคือเขาช่วยเรื่องความชุ่มชื้นด้วยแหละทุกคน คืออากาศเริ่มหนาวแล้วใช่ป่ะแต่ว่าหน้าเราอะทาไปตอนเช้าอะยังชุ่มชื้นอยู่เลยอะคือดีมากเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าหาซื้อก็ง่ายด้วยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าเว็บไซต์ของเขาก็หาสามารถหาซื้อได้เลยค่ะ หากใครมีปัญหาอย่างมะเหมี่ยวอย่าลืมนึกถึงนิสิตเซรั่มนะคะ